สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเหมือนจะมาแรนดอมไพ่นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ มาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตจับมาห้าใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการอยากจะสื่อสารนะคะ อะไรกับท่านผู้ฟังนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะ ดวงจะเป็น energy โดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าดีก็รับนะคะ ถ้าไม่ดีก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ ท่านต้องการอยากจะสื่อสารนะคะ กับท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่ะสำหรับนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็จะเป็นท่านฝากบอกมาว่านะคะ ช่วงนี้อะค่ะ ท่านจะได้งานนะคะ ใครที่ไปสมัครงานที่อื่นไว้นะคะ ก็จะได้นะคะ คือหมายความว่ามีมีเกณฑ์มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกเข้าทำงานนะคะค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะขึ้นหนึ่งดาบนะคะ จะเป็นในเรื่องของงานใหม่นะคะ การเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะอืมอย่าคิดมากนะคะ สิ่งที่คุณกำลังกังวลอยู่นะคะ บางครั้งบางทีอะค่ะ ถ้าเราเหมือนกับว่าเราก็ต้องลองนะคะ ให้มันให้มันรู้นะคะว่าสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่เนี่ย มันบางครั้งบางทีมันไม่น่ากลัวเสมอไปนะคะ ลองทำอะไรที่มันแปลก แตกต่างจากเดิมนะคะ อาจจะได้โชคนะคะ ได้โชคลาภก้อนโตนะคะอืมจากการเสี่ยงทายก็เป็นได้นะคะในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่มองหางานใหม่สามารถนะคะสมัครงานได้เลยเนาะ เข้าไป สมัครงานหางานใหม่มอง ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้เลยนะคะ ท่านบอกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งที่ท่านกำลังกังวลนะคะ บางครั้งบางทีอ่ะมันอาจจะยังไม่ถึง หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เลวร้ายนะคะ เหมือนที่ท่านคิดไว้นะคะ บางครั้งบางทีอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะที่ทำให้แบบคิดไปไกลคิดไปเองนะคะว่าสิ่งที่กำลังจะทำอยู่นั้นมันจะดีไหมนะ ขอให้ท่าน จงเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจนะคะ ในศักยภาพของตัวเองนะคะ ว่าคุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะมีมี power มีสิ่งที่ดีนะคะ ในตัวเองอยู่นะคะ มีพลังในตัวเองอยู่นะคะ อย่าอย่าดูถูกตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ อืม ถ้าในเรื่องของการเงินไปแล้ว เอ้ย การงานไปแล้วนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะได้โชคลาภก้อนโตนะคะ จากนะคะ การเสี่ยงโชคนะคะ ที่หวานบอกเกริ่นไปเมื่อกี้เนาะ จากการเสี่ยงโชคไปเมื่อกี้นะคะ อืม อาจจะได้นะคะ โชคจากผู้รักด้วยนะคะ อืม ผู้รักก็ เอ่อ ยังไงอะ อาจจะเป็นเลขอายุนะคะ เลขอายุหรือว่าเลข เกี่ยวข้องกับคู่รักของเรานะคะ ลองซื้อดู ลองเสี่ยงโชคนะคะ ดูเนาะ อืม แต่อย่าเสี่ยงเยอะไปนะคะ ก็ให้มี limit เนาะ บางท่านก็มีเกณฑ์มีดวงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เก็บหอมรอมริบไว้นะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะ คือใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ ยังไงก็แบ่งไว้เก็บไว้บ้างนะคะ แบ่งอดออมอะไรไว้บ้างนะคะ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ถ้าในช่วงในเรื่องของความรักนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการความรักนะคะ จะเป็นในเรื่องของ อ่าท่านฝากมาบอกว่านะคะ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งลงหลักปักฐานกับใครนะคะ อืม รักตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าเพิ่งทุ่มกับใครให้มากนะ เพราะว่าเกณฑ์คนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ อาจจะแบบ เป็น one night stand นะ หรือว่า เข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวเรานะคะ ก็ให้สแกนดีๆนะคะ อืม ให้สแกนดีๆแล้วกันนะคะ ว่าคนที่เข้ามาหาเรานะคะ เขาต้องการในเรื่องของอะไรนะคะ อืม The Devil นี่มันขึ้นเกี่ยวกับร่างกายนะคะ อืม เขาต้องการเกี่ยวกับด้านด้านใดนะคะ อืม ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความต้องการอย่างว่านะคะ หรือเปล่า เท่านั้นหรือเปล่านะคะ อืม ยังไม่ควรลงหลักปักฐานกับใครนะคะ ก็ศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบใจร้อนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อืม ให้ดูๆกันไปก่อนเนาะ บางครั้งบางทีเขาอาจจะเข้ามาหวังอะไร จากเราก็เป็นได้นะคะ อืม ก็สแกนดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักให้ระวังแค่นี้นะคะ ระวังคนเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ อ่า ไพ่มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ ขอจับมาสามใบนะคะ ท่านบอกว่าถ้า ถ้าริเริ่มอะไรอะค่ะ ก็ให้ทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะ อย่าไป ใครที่มีรักที่ไม่ดีอะค่ะ ก็ ยังไงอะ ก็ให้ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่า อย่าแบบ เสียใจนานนะคะ มีคนดีๆรอเราอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ อืม อย่าไปเสียดายใน ใน ในสิ่งที่มันพังไปแล้วนะคะ ให้เริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ บางท่านนะคะ ริเริ่มงานใหม่อาจจะไปเติบโตที่แบบเหมือนกับว่าไปเติบโตที่อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ไปเติบโตที่อื่นนะคะ ไม่ใช่ เอ่อ อยู่กับที่นะคะ อืม ถ้าเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นจะดี ดีกว่าอยู่ที่เดิมนะคะ อืม หัวหน้างานให้โชคนะคะ หัวหน้างานที่เป็นผู้ชายอะค่ะ ให้โชคนะคะ อืม ให้โชคในเรื่องของการทำงานนะคะ อืม ถูกโฉลก อย่างนี้ดีกว่า เนาะ โอเค ในเรื่องของการงานนะคะ ก็ ท่านบอกว่านะคะ ขอให้อดทนนะคะ อย่ากลัวในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเนาะ ส่วนใหญ่ท่านจะเตือนในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ อืม มันจะขึ้นมาในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ อืม การความรักก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็แค่ให้ระวังคนที่เข้ามานะคะ อืม ก็ดูดูกันไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะ บางครั้งบางทีอ่ะ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ เป็นก็ได้นะคะ ท่านเตือนมาไว้อย่างนั้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ มันก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆไปก็ขอประทาน อภัยด้วยนะคะ ก็เป็นนักอ่านไพ่มือใหม่เนาะ ก็พยายามจะปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนด้วยหัวใจจริงๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ ที่หวานตั้งใจที่จะทำให้ท่านผู้ฟังนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าถ้าใครนะคะมีคำแนะนำหรือคำติชมสามารถแนะนำมาได้นะคะ อืม หวานจะน้อมรับไว้นะคะ เพื่อไปพัฒนาและปรับปรุงนะคะ ตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อดทนฟังถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นว่าวันนี้นะคะ หวานขอตัวนะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย